ผมมองว่าการท่องเที่ยวมันคืออิสระ การทำงานที่นอกกรอบและอิสระเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันท้าทายตลอดเวลา เราได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราได้เจอใหม่ๆ ได้เที่ยว เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วย
กว่า สามสิบห้า ปี คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและพัฒนาสู่สากล เมล็ดพันธุ์แห่งความภาคภูมิใจจาก สิบ หลักสูตร กลายเป็นต้นกล้าวจก สู่ต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตและแข็งแรงในอนาคต
พี่ชื่อวิริยะ หงษ์ขาวนะครับ สาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวปี สี่ห้า ครับ ปี สี่ห้า ครับ ค่อนข้างจะสนุกครับ เราก็ได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้มาเรียนสาขาท่องเที่ยว ซึ่งเป็นสาขาที่เรามองว่าเป็นสาขาที่เราชอบ แล้วได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับ เราได้เรียนรู้ทั้งความรู้จากอาจารย์เองนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนๆเอง โดยส่วนใหญ่จะเจอกับพวกเพื่อนที่มีการทำงานบ้างแล้วซึ่งก็จะได้แชร์กันในส่วนที่ว่าภาคปฏิบัติ ซึ่งมันค่อนข้างที่แบบมีความต่างกันเล็กน้อยกับเชิงทฤษฎี แต่ว่าเราก็สามารถที่แบบว่าปรับประยุกต์ แล้วก็บวกกับได้มีอาจารย์เข้าใจเนื้อหาของการท่องเที่ยว มันก็เลยเดินควบคู่ไปกันได้ครับ อย่างแรกครับ ผมอยู่พังงา ผมคิดไว้แล้วว่าสักวันใดวันหนึ่งผมจะต้องกลับบ้านเกิดตัวเอง ซึ่งพังงาเนี่ยครับมันก็เด่นเรื่องการท่องเที่ยว แต่ยังเป็นเหมือนแบบน้องใหม่ ซึ่งต้องมาเรียนรู้จากฝั่งภูเก็ต อย่างที่สองเนี่ยผมมองว่าการท่องเที่ยวมันคืออิสระ ซึ่งมันเป็นความชอบส่วนตัวของผม การทำงานที่นอกกรอบและอิสระเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันท้าทายตลอดเวลา เราได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราได้เจอใหม่ๆ ได้เที่ยว เที่ยวไปด้วย ทำงานไปด้วย ผมก็เลยเลือกสาขาการท่องเที่ยวครับ ก็มีอาจารย์ก๊อตจำชื่อจริงไม่ได้ละ เรียกชื่อเล่นจนแบบชิน อาจารย์ก๊อตเป็นอาจารย์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนทั้งอาจารย์เป็นทั้งเหมือนเพื่อน อาจจะเป็นเพราะแกเป็นผู้เป็นผู้ชายด้วย ก็เลยมีความแบบเรารู้สึกว่าง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูลความรู้ต่างๆในของวิชาเรียน แล้วแกเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบว่ารับความคิดเห็นที่หลากหลาย บางอย่างบางทีอาจจะไม่ตรงบ้างอะไรบ้างเงี้ย แกก็แบบไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูไปหาข้อมูลให้อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบคนนี้ปรึกษาได้ตลอด ส่วนอีกคนนึงก็เป็นอาจารย์พรพิมล ตอนแรกก็ไม่สนิทเพราะว่าแกสอนเยอรมันผมเรียนฝรั่งเศส มันมันเป็นวิชาแบบเลือกเลือก แต่อาจารย์พรพิมลเนี่ยแกไม่แบบจำกัดว่าคุณเป็นฝรั่งเศสฉันสอนเยอรมันเราแบบไม่ค่อยสนิทกัน แต่แกได้หมด บอกกับว่าปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการเจออาจารย์พรพิมลบ่อยขึ้น ก็แกลงพื้นที่ชุมชนอะไรพวกนี้เราก็ได้มีการเจอกันคุยกัน มีการสอบถามมีการปรึกษาเลยตลอด ก็จะบอกว่าขอบคุณขอบคุณที่ทำให้เราเข้าใจ ไม่ใช่แบบว่าแค่มาสอนเรา เข้าใจหมายถึงว่าเข้าใจเราจริงนะ ขอบคุณที่แบบว่าอยู่กันตั้งหลายปีที่แบบคอยช่วยเหลือแม้แต่เราจบมหาลัยไปแล้วติดต่ออะไรก็แบบมาให้ช่วยเหลือนี่คือไม่ปฏิเสธเลย เข้าใจครับหมายถึงต้องฟังฟังจากหัวใจครับถามว่าฟังจากหัวใจฟังไงคุณต้องฟังเขาก่อนคุณจะทำอะไรแต่คุณต้องฟังก่อน เราตั้งแต่เด็กแล้ว เราเกิดมาทักษะแรกที่เราควรจะมีคือการฟังฟังเข้าใจเขาจริงๆฟังทุกปัญหาแม้แต่เราเรียนเราก็ต้องฟังเจอเพื่อนก็ต้องฟังเพราะบางอย่างสิ่งที่พูดกับสิ่งที่สื่อสารมาอาจจะไม่ตรงกันแล้วคุณจะเข้าใจเนื้อแท้อย่างแท้จริงของข้อมูลนั้นเราต้องเรียนรู้เรียนรู้หมายถึงว่า ไม่ใช่ต่างคนต่างเรียนการเรียนเนี่ยเราต้องแบบเรียนต้องเหมือนกับเป็นเป็นทีมเดียวกันต้องเข้าใจกันอย่างเช่นเราเรียนรู้ไปกับงานหรือเรียนรู้ไปกับทีมเนี่ยไม่ใช่ว่าต่างคนต่างทำต้องเรียนรู้กันและกันว่า มีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยพอเรียนรู้ด้วยกันและกันเนี่ยทำให้เข้าใจกันและกันพอเข้าใจปุ๊บเราเรียนรู้เรียนรู้เสร็จแล้วค่อยปฏิบัติเรียนให้รู้จริงๆก่อนค่อยปฏิบัติอย่าทำไปแบบมั่วๆซั่วๆเพราะบางอย่างการกระทำบางอย่างเนี่ยมันมันย้อนเวลาไปไม่ได้ ปัจจุบันผมเปิดบริษัทนำเที่ยวครับชื่อบริษัทเขาหลักไอบุ๊กกิ้งครับ ก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น เปิดโฮสเทลชื่อเทพรักษ์โฮสเทลครับจะเป็นกลุ่มลูกค้า backpacker YouTuber ครับ ต้องมีใจครับใจคุณต้องได้ครับถ้าใจคุณมาครับทุกอย่างมันจะได้หมดเลยก้าวแรกที่คุณก้าวเข้ามาถ้าใจคุณได้คุณจะยอมรับทุกอย่างหลักสูตรจะยากไหมเพื่อนจะดีไม่ดีทิศทางการท่องเที่ยวอนาคตประเทศไทยจะแย่จะต่ำจะสูงแต่ถ้าใจน้องยังอยู่ น้องจะพยายามหาช่องทาง ให้มันเติบโตได้วิกฤต มันสามารถจะเป็นโอกาสได้ ถ้าใกล้ตัวเรานะพี่ชอบฟุตบอลพี่ว่าเป็นเหมือนฟุตบอลอ่ะเป็นเหมือนทีมอ่ะถ้ามีกองหน้าดีกองหลังดีกองกลางดีไม่ต้องกลัวในประตูไม่ต้องมีก็ได้ทุกอย่างมันมีพลาดเสมอกองหน้ายิงเป็นโหลกองกลางตัดเกมดีกองหลังนี่แทบจะกองหน้าเขาแทบจะไม่ได้ลูกพอเราเล่นฟุตบอลอ่ะเราจะเข้าใจตลอดว่าทุกคนคือสำคัญวิชาการเหมือนกันเหมือนกัน สาขาเนี่ย มีความหลากหลายตรงนั้นแล้วทุกอย่างสำคัญหมด แล้วก็ทีมสังเกตไหมว่าต่อให้แบบว่าเหมือนฟุตบอลเนี่ยบางทีมเนี่ย ไม่ได้แชมป์ ก็ยังเป็นตำนานความรู้สึกของหลายๆคน ถ้าอยากจะบอกอะไรฟุตบอลทีมนี้นะครับก็บอกว่าเราเล่นเพื่อกันและกันไม่ได้เล่นเพื่อชัยชนะจงเป็นแขนขากันและกัน คงจะเป็นที่ปรึกษาที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> คือ น้องต้องมีครูให้เยอะเหมือนกับมีหนังสือให้หลายๆเล่มพวกพี่ถ้าเปรียบเหมือนกับว่าถ้าตอนนี้ถ้าน้องเรียนอ่ะ พี่ก็เชื่อว่าน้องก็เห็นแล้วหนังสือน้องมีแค่นี้แต่การรวมรุ่นพี่เข้ามาเนี่ย เหมือนน้องไปเจอห้องสมุดอ่ะพี่ A พี่ B พี่ C พี่ D พี่น้องจะมี เหมือนกับว่าห้องสมุดเป็นของตัวเอง จะหยิบ จะเปิดจะอ่านข้อมูลอัปเดตด้วยน้องจะมีหนังสือที่แบบว่าโอ้โหแบบไม่ต้องไปซื้อทุกวันนี้เห็นไหมน้องต้องไปซื้อหนังสือนี่ไงหนังสือไม่ต้องซื้อ